ท่านผู้ชมครับการโจมตีครั้งใหญ่ประจำสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในเช้าตรู่ของวันนี้ดูตามรายงาน มีการขึ้นบินมิก 31 ถึง 8 ลำนะครับนั่นหมายความว่ามันจะมีขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M ถึง 8 ลูก ดูเหมือนตอนนี้เป้าหมายการโจมตีมันจะกลายเป็นสนามบินข้างๆกรุงเคียฟรวมถึงโรงงานผลิตไฟฟ้าความร้อนร่วมนี่แหละครับที่ดนิโปรมันกลายเป็นเป้าหมายโจมตี และเดี๋ยวขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่าโดรนของยูเครนก็ไปโจมตีคลังน้ำมันรวมถึงรถไฟขนส่งที่ไครเมียด้วย ตามคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอก่อนหน้านี้ มันก็ไปโจมตีรถโหลดเดอร์ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M รวมถึงการไปโจมตีสนามบินโดเนตซึ่งเป็นสถานที่ปล่อยโดรนซาเอ็ดในการโจมตียูเครนมันก็เลยทำให้การโจมตีครั้งใหญ่ในเช้าวันนี้นี่ครับที่ปูตินตั้งใจจะเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ มันจึงไม่ใหญ่สมความตั้งใจ เพราะว่าทั้งรถโหลดเดอร์อิสคันเดอร์เอ็มถูกทำลาย สนามบินที่ใช้ในการปล่อยโดรนซาเอ็ดก็ถูกทำลายตามรายงาน มีโดรนซาเอ็ดเป็นพันๆลำนะครับรวมถึงหัวระเบิดอีก 1,500 หัว มันก็เลยทำให้การโจมตีครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้นี่ครับมันลดความรุนแรงลงอย่างมาก มีรายงานการขึ้นบินของมิก 31 เพียงแค่ 8 ลำเท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีขึ้นบินทั้งตู 95 ทั้งตู 160 สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่ายูเครนก็เปิดปฏิบัติการตอบโต้อย่างหนักเหมือนกันเรียกได้ว่า ตาต่อตาฟันต่อฟันต่างฝ่ายก็ต่างโจมตีกันอย่างหนัก ดูเหมือนว่าหายนะนี่แหละครับ มันเกิดขึ้นทั้งคู่ครับท่านผู้ชมครับ